โอ้เพื่อน
ตาย
ตายเลยวะ
วางหลังนะ
พี่วิน
ตายตัว
อะไร
ตายสอง ตายสาม ตายสี่
สวย โอ้เห็นแล้วน้อง
ตายห้า
เฮ้ย
ได้ไฮไลท์เลยปะ
ว่าแล้วทำไมโดนแบนไอ้เหี้ยโป
เออ
เล่นโปทำไม
ตายหก ตายเจ็ด
มีอีกแล้วพี่มีเพียบเลย
If you rollin', I pray you don't get cold. Is you ready for war, my brother? Is you ready for war, my brother?
Backing up.
ผมไปข้าม
ชื่อใครไม่ได้เขาได้เลย
ไอ้มัน
เจ็บมาเจ็บมาหนึ่ง
ไม่ได้
ให้เวลาทำ
ผมมา สามารถในตัวนี้ ถ้าเดินแปลกๆ ตรงไหนยิงอ่ะ
บันขอ
เพื่อนดีโดนแล้วนะ
ดีไฮไลท์
ทำไมว่าเดี๋ยวพี่ตัวดีให้
มาลงที่ข้างหน้ามาลงข้างหน้าตัวนึง
กูเข้าไม่ได้
แล้วเสียงอะไรแตก
บอสหน้ากูมา
เจ็บมาพี่
หน้ากูอีกตัวนึง เล่นรอเลย
โอ้ยตำรวจก็ดักกูไก่เยอะชิบหายเลย ลักษณะมือเนี่ย
ไปหนึ่งน้อง
เจ็บมาพี่
ตายหมด
ตายตายแล้ว
ตายตายในบ้านเลย ไอห้องเล็กนี้ห้องเล็กนี้ หน้าบ้านตัว ตายตาย
เดี๋ยวเข้ามา
ตายตาย
เดี๋ยวเข้าหลังบ้านเดี๋ยวเข้าหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้านช่วยหน่อย ตาย
เริ่มนะพี่เริ่มนะพี่
ตายตาย
ระวัง โดนพีดียิงก็นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่มันพี่
เฮ้ยในบ้านมีบ้านหลังยามี ตายแล้วกู ที่ผมเกือบตายพี่
พี่บังให้ไงกระสุนเมื่อกี้ มาหลายตอนเลยยาว
พี่
ตีมาพี่ตีมา
เรียกอะไรพี่
เฮ้ยมาดันมาแล้วชิดกำแพงพี่แล้ว
เป็นเส้นเลยนะไอ้ที่อ่ะ
ยิงบนบ้านหน่อยขึ้นชั้นสองด่วนเลย
กำแพงไหนพี่
สองตัว
รอ
ตายหนึ่ง
สวยหน้าอีกตัว
ตายตายหมด
ตายหนึ่งแม็กผมหมดพี่พี่ดี
มีแม็กอยู่
เก็บพนันได้เลยนะ ไม่รู้
ตอกกะหรี่ไปตัวนึง
เห็นแล้ว
ไม่แตก
ตัวหรือตัว
เท่าไรพี่
ไปหนึ่ง
ออฟหนึ่ง
หิน
หมดแล้ว
กดดิ เราช่วย
เฮ้ยไม่ตาย
ตาย
เฮ้ย แม็กหมด
ไป
โน่หลังตัวนึงโน่
ยาหมดยาหมด
รีบมา มาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายเรียบมาเลย
ตัวนู้นใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
กดตบหน่อยเลย เอายาย
เฮ้ยมาช่วยอูดได้ปะ
ตัวไหนพี่
ไม่มาเข้า ไอ้บ้านดำมันเอาสนับสการอะไรขึ้นไปแล้ว
ใครยิงอ่ะ
บ้านดำอ่ะ
เฮ้ยหน้าอู่มา ตายตายตาย
เดี๋ยวพี่เก็บยาอยู่
หินบ้าน
เลยพี่เก็บเลย
เว้ยบ้านดำสการอะไร
ยาเลยพี่ยาเลย
ตายก่อนพี่
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ ยายายา
ตาย
ตายตายตาย
สวย
ตายอีก
สวยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
บนหัว
น่าจะ
โอ้กูโดนอะไรไอ้เหี้ย
วิธีเหี้ย
ไม่ตายไม่ตายตัวพี่มีสองตัว
ไอ้ไปมาไงอ่ะ
พวกกัน
ตายหมด
สวย มันมีตัวหมวยด้วยนะพี่ ชุดแดงหน้าเว หน้าเว
กูโดนอยู่ ไหนวะเว้ย
เฮ้ยราคาตาย
หน้าพี่หน้าพี่
โอเค
พี่
ขึ้นอยู่
หน้าบ้านหน้าบ้าน ตาย
สวย มีอีก ทางนู้นชัดเจน สวย หมดแล้วมั้ง
หวยให้กูเข้าได้ก่อนเถอะ
เฮ้ยวิ่งมาหาพันวิ่งมาพันใครเกิดมันอะ
ตั้งตีคน
แม่งหลบเลยเฮีย
โอเคหมด
มันอยู่ไหนบอกดิบอกตำแหน่งกูยิงไง ชีวิตดีหมดแล้วไปกระโดดลงทับอีกโอ้โห
นอนสวยนอนสวยนอนสวย ลุกก็ลุกก็ละเดี๋ยวบ้านดำยิง
โอ้หวยเกิดมาเลยโอ้
ต้นรอแป๊บนึง
โอเค
ต้นเลยนะพี่
ต้น
เริ่มสี่ครับ
ต้นยิงพี่ต้นยิง
ไปไป เมื่อกี้เกิด
มีเกิดไหม
เกิดวันไหนนะ
เกิดได้แล้ว
พี่ต้นช่วยหน่อยได้ปะ
กูเลิก
สองตัวพี่
ผมแม่งไม่ได้ลั่นเหี้ยไอ
ตาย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 
ช่วยได้ขนาด
เอ็มบัปเป้นี่ มีตัวพี่ต้น ไอ้ยี่นี่อิ่มเลยดิชุดเต็มสองชุดอะ
ไม่รู้กูก็อิ่มโซโล่อยู่ตรงบ้านแดงเนี่ยช่วยไหนอะ
ช่วยไม่ได้เลยพี่เขาไม่ได้เลยเกิด
เล่นไปเลยไปเลยไป
โคตรเยอะเลย เข้าไปหาพี่ดีโคตรเยอะ
เกิดอีกแล้ว
จะทันแล้วพี่
ข้ามมารถนอนตัวนึงเห็นปะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
พี่ไม่เก็บของในอู่ได้นะของในอู่โคตรเยอะ
User joined your channel.
เดี๋ยวพี่ระเบิดตรงนี้ระเบิดอ่ะเก็บดินได้นะพี่ เนี่ยพี่เก็บดินได้นะ
มาต่อ
ผมเก็บนะเพื่อนผมเก็บเลยนะท่านั้น
โหด
เก็บเลยพี่ผมเต็ม
ดีมันจะโรย
ระวัง
ไปได้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
สวยสวย
ไปตีให้แล้ว
ราคาระวัง
สองชั้น
ห้องเล็กเจ็บมากไอ้ได้ยัดดิ
โอ้พี่
ตายเหลือตัวเดียว
ลงมาดิ
ต้องอยู่หน้าบ้านแล้ว กลับมาหน้าบ้านตัวนี้
ลงไปข้างล่าง
ตายเอ้าเคมา
โอ้อะไร ไปไหน
จะง่องเลยติ๊กแตกเหรอ สวย กูหมั่น EK เหลือเกิน
ไป ไป
พี่เดียวลงมาเดี๋ยวพี่เดียว
มาต่อไป
สวย
MP5 เข้าหลังเกือบตายเหี้ย
สวย
โอม
เข้าบ้านฟาร์ม
สวยพี่กดไว้กดไว้กดไว้ฝั่งนั้นนะ ยิงอ่ะ
แล้วมันถอยไปบ้านผมแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งหัวตายหนึ่ง
ตายตายตายห้อง ต้องจะตาย
เอ้า
เฮ้ยเจอฝัง
ตายเราตาย
โอ้โห
ผมยิงเพื่อนมาเนี่ย
โทษว่ะ
พี่พี่ตัวใหม่ละ หินมาสี่ตัวพี่
โอเคโอเค คิมไม่อยู่ในเซิร์ฟไม่รับพูดว่ะ
หินเข้าแล้วพี่กลัวตายพี่
หน้าพี่
กลัวตายพี่มันชินแล้วนะ ผมจะตายครับผมเข้ามาเฉยเลยฮันนี่แหละพี่
ความเทียมเลย
มันเข้าอู่แล้ว โหยเหี้ยรับสองทางเลย
หน้าตาย
สวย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 
แท็กเข้านะพี่
ถ้าผมตัวหนึ่งมันชิดผมเลย
เออชิดแล้ว
ผมโดนผมโดนผมโดนไอ้ตัว
ตายตัวตายตัว
มันขึ้นรถนี่ตัวนึง
เนี่ยตาย
หน้าผมหน้าผม ตายหนึ่ง
สวย ห้องคอมด้วยเยอะเยอะเยอะ
โอเคโอเค
รอพี่รอพี่
โอ้โหเกิดนี่เลยเหรอ
อยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลาง นะพี่เจอ
เกิดไก่แซมเนี่ย
ตายหนึ่งโอ้โหสวย
ไม่ตายถึงจังอ่ะ
ไม่ตาย